สวัสดีครับทุกคนพบกับผมกับตันอีก แล้ว วันนี้เรามาอยู่กับเกม Lost Century นะครับผม อ่าแรงก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆนะครับผมนึกว่าโหลดมาประมาณ ห้าวันประมาณนี้นะครับผม ห้าหกวันก็ได้ประมาณแรงนี้นะ และวันนี้นะครับผมพิเศษก็คือ summon ของเราอ่าเดี๋ยวเรามาเปิดธรรมดาก่อนละกันนะครับผม ไปครับเปิดแบบชิวๆไปก่อนนะครับผม อ่า มา นี่ครับการันตี การ์ดตำนานนะครับผม ที่ผมต้องการตอนนี้คือฟินิกนะ ขอฟินิกนะครับขอฟินิกเลยนะครับผม แมงก็ยูนิคอร์นนะครับผม มา มา อึ๊บ ยังไง โอ้โห แล็กดอนะครับผมอยู่ที่ศัตรูที่ใช้ skill ล่าสุดพร้อมทั้งเสกเอฟเฟกต์เน่นมังกรใส่นะครับผม โอ้โห ผมนี่แบบ อ่ะครับสมมติเล่นไปสักหนึ่งรอบแล้วกัน นะครับผม จบเลยนะครับผม อ่ะตัวนี้มาก็โอเคครับอวาดัม เพราะผมเล่นอวาดัมอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้มันไม่ดีเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยได้ใช้นะ ผมไม่ค่อยชอบนะครับผม เดี๋ยวเรา เรียงตามลำดับนิดนึงนะครับ เดี๋ยวว่าเกรดการ์ดนี่ครับ ก็มีตำนานอยู่สอง สี่ หก หกตัวแล้วนะครับผม แต่ที่ใช้จริงๆก็ใช้อยู่ทั้งหมดสามเท่านั้นแหละ นะตัวอื่นผมก็ยังไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะ ผมว่าเซตมันไม่ค่อย หวาขนาดนั้นนะครับผม อ่า ผมก็ใช้ประมาณนี้นะทีม นี่ครับ อ่าสืบรู้ถึงจุดอ่อนของศัตรูทั้งหมดและบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลัง ผมกลัวพลังป้องกันจะเสกลด เอ ที เค และเพิ่มอัตราโจมตีฉลับใส่แต่ถ้าพลังป้องกันสูงกว่าจะเสก อ่า ก็ไม่เท่าไหร่นะนี่ผมก็ยังไม่ใช้แล้วกัน ก็เก็บไว้ก่อนนะครับโอเคมานะครับผมวันนี้เรามาลงแรงกันดีกว่า นะครับผม ดูกันนะว่าเราจะไปได้ถึงแรงไหนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่แรง อ่ เงินแล้วนะครับผมไป เซตเดิมเลยนะครับผม คอมโบคอมใจไปดี จังหวะนี้มาครับผม หาคู่ต่อสู้แป๊บหนึ่ง มาแล้วครับผม จิมมี่สแตมนะครับผม อ่าเจอคุณจิมมี่สแตมก็คะแนนค่อนข้างสูสีกันนะครับผมตัวละครเขาก็ ค่อนข้างโอเคนะครับผม ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะ สู้ฝั่งตรงข้ามไหวหรือเปล่านะครับผม ทีมเรานะครับมาลองดู เริ่มมาเราเพิ่ม speed ให้ทีมก่อนละกัน ไปเลยครับผม อืมโพไซดอนผมจังเจ็บเลย และโพไซดอนเอาก่อนเลยครับโพไซดอนเอาก่อนเลยจังหวะนี้ ปึ๊บลดความเร็วไฟตรงข้ามไปหนึ่งที และตามด้วย จานเต่าผม โอ้โหไม่เอาติดสตันหนึ่งคนนะครับผม โอ้โหโดน ไอหมีเล่นงานแล้ว ตอนนี้เราไปแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อืมยังไง ปัง อ่า ยังไงครับผม อนุวิทย์ไปก่อนแล้วกันนะครับผมเพิ่มเลือดให้ทีมหน่อย ปึ๊บ โอเคโอ้โหโดนตัดฮิวนะ ยังไงครับผม นกแก้วก่อนเลย โอ้จะเพิ่งตาย โอ้โหเรียบร้อยครับผมไม่เป็นไรครับผม ใช้การ์ดเอฟเฟกต์นะครับผมโล่แล้วเราก็ แร็กนาล็อกไปครับดอกนี้ อือหือ ก็มาดิครับ อ่า สูสีอยู่สูสีอยู่ ปึ๊บเพิ่มความเร็วให้ทีมครับผม อันนี้โดนช็อตมาหนึ่งที ช็อตคืนหน่อยละกันปึ๊บนี่ครับ เจ็บกว่าว่าไงเล่า แย่ง buff มาหน่อยละกันครับแย่ง buff มาหน่อยละกัน ปึ๊บนี่ครับฮิวเลือดให้ทั้งทีม ยังไง ยังไงกดเคาน์เตอร์ไปหนึ่งที และ แร็กนาร็อกไปอีกหนึ่งรอบครับผม โอ้โดนสวนจังหวะนี้ดูดเลือดไปปัง ยังไงครับผม ยังไงเดี๋ยวข้ามมายังไง เดี๋ยวข้ามมายังไงเคาน์เตอร์ไป โอ้โหเคาน์เตอร์ไม่ทันนะเราเคาน์เตอร์ทันอยู่ปุ๊บ ปังตายครับผมมานะครับผม จังหวะนี้ จานเต่าผมเอาก่อนเลยปัง เอาแล้วครับผม เจ็บพอสมควรอยู่ อุ้ย เอาแล้วไงครับ อนุวิทย์ผมสวนครับผม ปักดูเลือดขึ้นมา ไอ้ที่เขาสวนมาครับ น่าจะดูดเลือดไม่ได้ เอ้ย ดูดเลือดได้เฉยเลย สับเลือดครับผม ปึ๊บ นี่ครับ เอาแล้วครับผม เลือดฝ่ายตรงข้ามน้อยแล้วเราก็ แร็กนาร็อกดอกนี้ โอ้โห ตายเลยครับ ปัง มาครับ สี่สองยังไง จานเตา จานเตาผม จานเตาผม ลง skill ไปครับ โดนเคาน์เตอร์มาจังหวะนี้ ปัง ยังไงครับผม น่าจะ โอ้โห สวยไหมเนี่ย จานเตาผมอีกรอบนึง เคาน์เตอร์ไป ปัง ไม่ตายด้วย โอ้โห ชิบหายแล้วครับ โดนฮิวเลือดไปอีก โอ้โห อาจจะแพ้ได้เลยนะตอนนี้ ผมว่าแพ้แน่ๆครับผม โอ้โห โดนสตันด้วย เรียบร้อยครับผม พ่ายแพ้นะครับผม อื้อหือ แพ้ได้ยังไง บ้า ครับผม เดี๋ยวผมขอไปสุ่มรูนหน่อยละกันนะครับผม สุ่มได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมไปดูนิดนึง มีรูนไหมเนี่ย โอ้ย ไม่มีนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับผม อ่า ผมว่าอยากจะลองเปลี่ยนตัวละครเล่นดูนะ เดี๋ยวขออ่านทักษะ skill ของแต่ละตัวหน่อย อันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยโหดอะ ผมก็เลยไม่อยากจะเอาเข้ามาเล่นสักเท่าไหร่เลยนะครับ เป็นโจมตีนะครับผม เป็น skill มันก็จะ อ่า อันนี้เป็น สนับสนุนนะ ราชินีทะเลทรายนะครับผม ไล่คำสาปแห่งทะเลทรายทำให้ศัตรูที่อยู่แนวหลังหลับนะครับผม ก็คือใช้ skill ไม่ได้อะไรประมาณนี้ปะ อ่า มันใช้ประมาณสี่นะครับ สี่เกต อืม มันใช้เยอะนี่แหละนะครับ ที่ผม แบบว่ามัน มันใช้เยอะหรือเปล่านะครับ โจมตีศัตรูที่ใช้ skill ล่าสุดพร้อมทั้งเสกเอฟเฟกต์เนตรมังกรใส่นะครับผม อืม โอเค เราไม่ ไม่มี rune ใส่ให้มันนะครับผม ประเด็นคือตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองใส่ rune ให้นะครับผม อาจจะได้ไปถอด rune มาใส่ให้เล่นนะ นี่ผมใส่ไปก่อนแล้วกัน อ่า มันเป็นสายสนับสนุนนะครับผม เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าผมเอาตัวไหนมาสนับสนุนบ้าง เอ้ยผมกดผิดนะครับ ขออภัยด้วย อืม รูปแบบทีม อืม อืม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 ตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราลอง เปลี่ยนกับตัวนี้ดู อานุบิสมาหน้าแล้วกันนะครับผมเอามันไปไว้ด้านหลัง อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะถอดจาก จิ้งจอกนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดรูนจากจิ้งจอกมาเล่นนะ โอ้ยจิ้งจอกไม่มีรูนจบแล้วครับผม จบแล้วผมก็ว่าอยู่ทำไมมันบางจ้า บางจัดผมว่าแล้วไง อือหือ แล้วผมจะเอาตัวนี้มาเล่นแทนดีว่า เดี๋ยวผมจะจัดทีมใหม่อยู่นะนะครับผม คอยดูได้เลยนะครับผม อืม อืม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 พวกนี้ผมถอดออกมาหมดแล้วนะครับโอเค นะครับผมใส่เท่าที่มีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปหารูนมาใส่ ต่างๆให้มันก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามารีวิวให้ดูอีกหนึ่งรอบนะวันนี้ก็เดี๋ยวขอใส่รูนจำเป็นก่อนแล้วกัน ใส่รูนพลังให้นะครับ โอเคใส่รูนพลังไปก่อน เอา เอช พี แล้วกันนะครับผม เอช พี บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอ่า โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเคครับผม จัดไป มา มาใหม่ดีมาใหม่ดี นี่ครับผม มีทั้งอนุบิสนะครับแล้วก็มีทั้งคลีโอพัตรานะครับผม มาดูกันนะครับจะเป็นยังไงนะ ลองเล่นเซตนี้ดูครับ เอาจิ้งจอกออกแล้วนะครับผม เอ่อ ตัวละครฝั่งเราน่าจะได้เปรียบฝ่ายตรงข้ามนะครับ ดูจาก ลักษณะแล้วนะครับผมน่าจะได้เปรียบอยู่ หรือเปล่านะครับ <laughs> อ่ะเรามาลองดูนะครับว่าจะได้เปรียบ อยู่หรือเปล่านะครับผม จัดไป ยังไงครับผม สวนไปดิปึ๊บปึ๊บปังโอ้โหไม่ตายครับผมจังหวะนี้ว่ายังไง อ่าตายไปครับเพิ่มสปีดให้ทีมก่อนเลยจังหวะนี้ ปึ๊บ สับไปก่อนเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อืมค่อนข้างเจ็บเลยนะเจ็บแล้วครับเจ็บแล้ว อนุบิสเพิ่มเลือดให้หน่อย ปึ้งโอ้โหเพิ่มเลือดน้อยมาก ก่อนตายโอ้โหไม่ทันนะผม เอาละครับผมจังหวะนี้ว่ายังไง คลีโอพัตราไปเลยคลีโอพัตราไล่มนแล้วครับผม ตัวหลังหลับหรือเปล่า ปึ๊บนี่ครับผมตัวหลังจะหลับนะ ให้เราเพิ่ม speed ให้ทั้งทีมก่อนเลย ปึ๊บ เอาเลยครับผม ตัวหลังติดหลับอยู่ ฟื้นแล้ว เดี๋ยวเคาน์เตอร์ลูกนี้มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปังเรียบร้อยครับผม น็อกไปอีกหนึ่ง ปึ๊บ เดี๋ยวเคาน์เตอร์จังหวะนี้ยังไง ได้อยู่ โหเลือดขึ้นมาครับผม และอนุบิส เคาน์เตอร์ดอกนี้ไป เพิ่มเลือดให้อีกหนึ่งพันครับผม ปึ๊บนี่ครับ เอาละครับผมคลีโอพัตราอีกหนึ่งรอบครับผม สั่งให้ตัวหลังหลับทั้งทีมอย่างนี้ว่ายังไงเล่า และเราน็อกตัวหลังไปก่อนเลย ปัง ยังไงครับผม นกแก้วเคาน์เตอร์ไปก่อนเลยครับผมสร้างโล่ให้ทั้งทีม ครับ อืมสกิดสกิดครับผม ยังไงเล่า และแร็กนาร็อกดอกนี้ไป ปึ้ง เกือบแตกนะครับผม ปึ๊บยังครับผม ยังไหวอยู่ ไปนะครับตัวตลกผมพัง แตกไปหนึ่ง จังหวะนี้ยังไงและจบด้วยอนุบิสหรือเปล่าโอ้โหจบก่อนนะครับผม อ่าก็พอใช้ได้นะก็พอใช้ได้นะครับผม ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ อ่าเรามีขึ้นพันสี่ได้หรือเปล่าเรามาดูกันนะครับผม ชุบ อ่าอีกรอบนึงแล้วกัน นะครับผมอีกรอบนึงแล้วกัน จัดไปเลย ฟึบ มาร์คอะไรวะครับ มาร์คดอนสเกยาเลยสกายา มาร์คดอนสกายา นี่ครับผม อ่าโอ้โหเขาก็ใช้ สี่ตัวเหมือนผมเลยนะแต่เขาใช้เสกห้าสองตัวเนี่ย คือเขาน่าจะเสียเปรียบผมตรงนี้นะครับคือเขาใช้เสกห้านะ ผมจะเล่นทีมแบบไม่ใช้เสกห้าเลยนะครับ ตัวเสกห้าผมไม่เอาเข้าทีมเลยนะ ปึ๊บ ลดความเร็วฝ่ายตรงข้าม ปึ๊บ และเราก็ใช้เต่าครับผม ไปสตันด้านหลัง ยังไม่ตายครับผม อนุพิษทันไหม ทันนะครับผม เพิ่มเลือด อ่า เพิ่มเลือดขึ้นมา ยังไง ปึ๊บ โอ้สร้างโล่ไม่ทันนะผม ขอโทษด้วย อ่าสร้างโล่อยู่ โห เจ็บพอสมควรเลย หลับไปก่อนแล้วกันนะครับ ตัวหลัง สั่งหลับครับผม แลกนาล็อกไปก่อน เดี๋ยวมันแลกนาล็อกใส่ผมคืนว่าแล้วไง จะตายแทนเนาะจะตายแทนเนาะตายครับผม ยังไงเนาะ มาดิ เพิ่ม speed ให้ทั้งทีมครับผมจังหวะนี้ว่ายังไง อานุพิษผมเอาเลยครับผม ดูเลือดมาก่อนเลย ไม่สนแล้ว ปึ๊บ นี่ครับผม และจานเต่าผมเอาอีกหนึ่งรอบครับผม ยังไงแล้ว เอามาดิ ปึ๊บ และใช้ skill แปลง ดี เอ็ม จี ครับผม ยังไง ปึ๊บ โอเค แล้วเราแลกนาล็อกครับผมเพื่อเพิ่มเลือดให้ทั้งทีม โอ้โห เสียชีพไปก่อนเลยครับจังหวะนี้ว่ายังไง เพิ่ม speed ให้ก่อนจังหวะนี้ ปึ๊บ โอ้โหโดนนะครับผม ยังอยู่อยู่จานเต่าผมเอาอีกหนึ่งรอบ อ่า เขาสลับตำแหน่งนะ จังหวะนี้ยังไงและแรกนาล็อกไปเลยครับผม น่าจะตายถึงสองตัว เอ้ยไม่ตายครับผม ต้อง skill แล้วอึ๊บโอ้โหแลกไม่ทัน อือเกือบ จานเตาจานเตา อ้าว อุ้ย แรงจัดเลย ปึ๊บ แลกโล่ครับผมแลกโล่แลกเลือด ต้องแลกนาล็อกครับผม โอ้โหเพิ่มเลือดอีก แลกนาล็อกดอกนี้ไป โอ้โหเดี๋ยวจะแลกนาล็อกละ แลกนาล็อกไปอีกหนึ่งรอบปึ้ง โอ้โห สูสีกันมากนะครับผมโอ้โหแพ้นะครับผม โอ้ my god สูสีมากนะครับเมื่อสักครู่นี้ ค่อนข้างจะสูสีเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ